เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วมา กวาดอันหิมะ อันนี้ห้อยรถอ่าลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วมาจิบกาแฟน้ำตอนที่ข่อยเลิกงานมาน่ะค่ะ จะเลยเลี้ยวรถไปทางนั้น อันเนี้ย โอ้ยเบิ่งดูค่ะขนาดปวดหัวเข่า แล้วว่าถ้าบ่กวาดออกถ้าหิมะบ่ตกมื้ออื่นมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งมันจะเมินมันสิลำบากว่าซั่นค่ะ ทะเลตนแท้สัว
Ja.
ฮันนี่ฮันเนี่ย
Ja.
<laughs> ลิโตนให้ <laughs> โอเคยอกเยอะประเด
Ja, gör det. Gå in.
<laughs> เขาบอกว่าคันอยากซอยฉันน่ะ ก็เข้า
Och så kommer nu är det färdigt.
<laughs> คันอยากซอยฉันก็เข้าไปในบ้านว่าซั่นค่ะทุกคนเราบ่อยากค่อยเฮ็ดดอก
Oj.
แล้วว่ามันเป็นงานหนัก อืม
Jag ska jobba på nätterna.
หา
Jag ska jobba på nätterna.
เนตนา
Ja.
อืม
Du kan fi- filma igår i How is the banana? Ja.
<laughs> พ่อใหญ่เราบอกว่าถามก้อยรู้ใส่ต้นกล้วยอยู่ทางใดว่าซั่น <laughs> เขาปลูกต้นกล้วยเนี่ยนะคะ
You can take one påse ved.
โอเค I can take one pose
Ja.
อืม
Eller, jag ser ingenting.
โอเค <laughs> ทุกคนแล้วบอกค่ะว่า ไปเอาอันฟืนขึ้นไปไว้ข้างบนถุงหนึงว่าซั่นค่ะ แล้วแล้วลอยค่อยขึ้นบ้านแล้วว่ามันหนาว อืม
Yeah, in Sweden we don't have cobra.
นาย because the weather jättekallt แล้วว่าประเทศสวีเดนบ่มีงูเห่าดอกว่าซั่น
Ja.
ก็บ่มีล่ะมันเป็นประเทศอ่ะ หนาวเนาะงูเห่ามันชอบอากาศร้อนชื้น
Ja.
อืม
Ja.
อืมค่ะทุกคน ตะลิโตนบ่ ป่วยปานใดกะ
Så har jag.
ก็มาเฮ็ด
Inte så tungt, men många steg.
คันบ่ เฮ็ดกะ ย้านมันเป็นน้ำแข็งว่าซั่นค่ะก็ลำบากในการขับรถเที่ยวออกเที่ยวเข้าอาจจะเมิน ตกคลองคือมื้อนั้นก็ได้ เนี่ยค่ะทุกคน โอเค jag hämtar ved.
Okej.
อ๋อ
Ja.
อืม
Ni ramlar i snön nu.
อืม
Va?
อืม ค่ะเดี๋ยวขอไปเอาฟืนจากถุงก่อน อยู่ ฟืนกับไก่สิเบิดแล้วทุกคน เอาถุงใหญ่เนี่ยล่ะ ถุงหนักได้ค่ะทุกคน ไปเฮาไปในบ้าน นี่แหละค่ะทุกคนเอ้ย ชีวิตบ้านนอกชนบท กับบ้าน บรรยากาศหิมะตกหนาวๆ Vad sa du? Nej, jag tar en påse bara. ต้องขนฟืน คันอยู่ในเมืองอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะบ่ได้ขนฟืนยากค่ะทุกคน น้ำค่าน้ำก็บ่ได้เสีย นั่นแหละ ความยากลำบากมันก็ต่างกันนะคะทุกคน คิดดีๆเด้อผู้ใดสิมาเอาผัว <laughs> ประเทศสวีเดนกันอยู่แบบ บ้านนอกทุกข์ยากปากหมอง แต่ว่าก็บ่ได้ปากหมองหรอกทุกคนก็ได้กินอิ่มอยู่ โอ้ย นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตบ้านนอก บ้านป่าชนบทในประเทศสวีเดนนะคะอ่าความยากลำบากในการใช้ชีวิตอ่าในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกหลายๆแบบนี้นะคะอ่ายิ่งครอบครัวข่อยก็เป็นครอบครัวที่อ่าทรัพย์น้อยว่าง่ายๆเลยนะคะก็บ่มีอ่าเงินซื้อเครื่องจักรอ่ามาไว้ท่าอ่าไถหิมะนะคะต้องใช้แรงงานไถนะคะทุกคนอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็บ่อยากให้เฮ็ดเลาย้านข้อยอ่าปวดหลังปวดแอว เพราะว่าข้อยน่ะต้องทำงานอ่าหนักทุกมื้ออยู่แล้วจั่งซี้นะคะเลาก็อ่าต้องจำเป็นต้องทำนะคะอ่าขนาดเลาน่ะปวดหัวเข่านะคะทุกคนเลาก็ต้องทำอ่าเพราะถ้าบ่ทำน่ะอ่าหิมะมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วทีนี้เราจะขับรถนะมันก็จะลำบากแฮ่งยากนะคะทุกคนเราจะต้องกวาดหิมะออก นี่ล่ะคืออ่าความแตกต่างจากการที่เราอยู่ในเมืองอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่บ่ต้องได้กวาดหิมะจั่งซี้ล่ะค่ะ สงสัยเลาเซาเมื่อยแล้วอันนี้
Sov. Sova säng.
<laughs> Jag pratar med เอฟ ซี เข้ามาสวัสดีครับ
F C sover nu.
<laughs> เอฟ ซี นอนหลับหมดแล้วว่าซั่นค่ะโอ้ยเป็นลิตนแท้อืมยังเศร้าหาภาพอยู่ค่ะทุกคนสิบ่ลมซะติ
Understand.
ปวดค่ะอันนี้ไอเยอะประเด
Ja. Jo, vi går och tjo.
อืมอ๋อ
Va?
โอ้ยอันนี้
Vi går och duscha.
อืม go duscha first นะ you to to top house first
Ja.
อืม
Okej, vi kan gå in där och prata.
โอเคอืม I uh, finish not
Mm.
โอ้ย
Lampan funkar.
อันนี้ is มาโอ้ยทุกคน
Fungerar.
อันนี้ค่อยขาด
Okej.
Ja, fungerar. Where is the another one, honey? I don't see the big one.
The big is uh, här. Här.
Okay, ah, okay, yeah.
På krok.
Okay, I
Den är laddad.
Oh, this one maybe kaput.
Va?
This one.
Vadå kaputt? Nej.
อ๋อคือว่าเห็นคือ ว่าอยู่นี่
Du menar snöre eller? Ja.
I don't see where is it.
Är snöret trasigt?
Ja.
You don't see lampa?
Nej.
Oj. Nej, vid kontakten.
<laughs> I don't see. Var ligger?
Think you're faking.
Nej, I don't faking. I don't see. Where is it?
You don't see?
<laughs>
Det är easy.
เบิ่งดูค่ะเราเอามาแขวนไว้นี่ I look in the scope โอ้ย
Nej, varför ska vi, varför ska vi sätta i skåpet? Nu är klockan bara halv tio. Oj.
โอ้ย ตอนนี้นะสามทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคนข่อยสิไปนอนก่อนบ้านนะ
Ja, vi kan starta up the pub.
นะ
Va?
โอเค go up แน่
Varför? Tycker du kommer sitta här och prata.
Nej, jag pratar redan.
Okej.
อืมนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ข่อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆถ่ายพ่อใหญ่ฝรั่งกวาดหิมะตอนกลางคืนนะคะ แล้วข่อยก็กินข้าวกับอ่าทอดมันเหลือเมื่อวานนี่แหละค่ะข่อยกินกับแอปเปิลนะคะ เป็นผักกับแตงเท่านั้นแหละค่ะ แล้วพ่อใหญ่แล้วก็กินอ่าอ่าแซนด์วิชเค้กที่ข่อยเอามาแต่ที่ทำงานนะคะทุกคนมื้อนี้ก็กินง่ายๆบ่ได้เฮ็ดอาหารเย็นนะคะทุกคนนั่นแหละ ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย